สวัสดีครับเพื่อนๆ เนื้อหาในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการเทรดทำกำไรที่ทำให้ผมหาเงินจากการเทรดเนี่ยได้วันละ หนึ่งพัน บาทเป็นอย่างน้อยนะครับด้วยเทคนิคที่ใช้คำว่าเรียบง่ายแต่ทรงพลังเพราะเราจะไม่ใช้เครื่องมือตัวช่วยแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับแต่สามารถทำตามได้ไม่ยากผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าลองดูคลิปนี้ให้จบโดยไม่กดข้ามดูไม่แน่นะครับเพื่อนๆอาจจะเจอแนวทางในการทำเงินใหม่ๆของเพื่อนๆก็เป็นไปได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างผลลัพธ์กันสักหน่อยนะครับอันนี้ของวันที่สามสิบนะครับจะเห็นว่ากำไรห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทก็คือประมาณหกร้อยบาทกับสามร้อยสิบห้าบาทนะครับรวมกันก็เกือบเกือบพันนึงนะครับส่วนอันเนี้ยของวันที่สิบเมษายนวันนั้นกราฟก็จะยากหน่อยครับก็เลยเน้นเทรดไม้เล็กๆไปกำไรรวมๆก็ตกประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับส่วนอันเนี้ยกราฟดีครับเทคนิคมาครบสมบูรณ์เลยกำไรไม้เดียว หนึ่งพันแปดร้อย บาท อิ่มๆเลยครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นของน้องคนนึงนะครับพอดีผมเนี่ยแนะนำเทคนิคตัวนี้ไปพอเขาเอาไปใช้เนี่ยก็เก็บกำไรรายวันไปได้ของเขาเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจะได้ห้าสิบกว่าดอลลาร์ก็ตกประมาณเกือบๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยครับอ่ะให้พอดูกันพอเห็นภาพนะครับทีเนี้ยเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำกันยังไง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วยังไม่มีโปรแกรมเทรดก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมได้ทำลิงก์ไว้ให้แล้วในส่วนของการสมัครนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเพื่อนๆสามารถทำตามที่ระบบเขาแนะนำได้เลยนะครับผมจะแนะนำว่าให้ใช้อีเมลในการสมัครดีกว่าและต้องอายุครบสิบแปดปีเท่านั้นนะครับจะได้ยืนยันตัวตนกันผ่านถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ผ่านมือถือมันก็จะเด้งไปที่ดาวน์โหลดแอปก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันคือแอปเดียวกันนั่นแหละก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับใช้มือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับและเมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะได้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการเทรดนะครับแล้วเนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนอื่นสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่า iq option ทำกำไรยังไงผมจะอธิบายสั้นๆแบบนี้นะครับการทำกำไรกับ iq option จะเป็นการคาดการณ์ว่าในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟจะขึ้นหรือว่าจะลงอย่างตัวอย่างอันนี้ผมคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นผมก็จะทำการซื้อขึ้นแบบนี้แล้วถ้ากราฟขึ้นไปจบสูงกว่าราคาที่เราเข้าซื้อเราก็จะได้กำไรครับในส่วนของกำไรนั้นเราก็จะมาดูตรงนี้ครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกไว้ว่ากำไร แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเราคาดการณ์ถูกต้องสมมุติผมใส่เงินลงทุนไปสิบดอลลาร์แล้วถ้าคาดการณ์ถูกต้องผมก็จะได้กำไรมาที่ แปดจุดหก ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเราคาดการณ์ผิดเราก็จะขาดทุนเงินทั้งหมดตรงนี้ไปง่ายๆแบบนี้เลยครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้คาดการณ์ถูกได้มากกว่าผิดกันในคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคการทำกำไรด้วยเทคนิคแรงแท่งเทียนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเทรดได้เยอะมากๆเลยนะครับถ้าเราสามารถที่จะดูแรงของแท่งเทียนเป็นเนี่ยไม่ว่าจะเทรดในจุดกลับตัวหรือว่าเทรดตามเทรนนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ advance ขึ้นไปอีกนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะค่อยๆแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นกันได้ทันทีเลยเนี่ยผมเองเนี่ยได้คัดเอาเฉพาะที่เข้าใจง่ายและเป็นแบบ basic ไปก่อนนะครับมันก็จะมีด้วยกันสามขั้นตอนนะครับหนึ่งเลยก็คือการดูแนวโน้มแท่งเทียน สอง เราจะดูสัญญาณจากไส้เทียนนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือเทรนของไส้เทียนนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถดูแค่ สอง ขั้นตอนแรกก็พอแล้วครับ แต่ว่าถ้าเราดูข้อ สาม ประกอบไปด้วยเนี่ย มันก็จะสามารถเพิ่มความแม่นยำให้กับเราได้มากขึ้นเท่านั้นเองครับ ทั้งหมดนี้มีรายละเอียดการใช้งานยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตั้งค่ากราฟตามผมก่อนนะครับ เราจะใช้กราฟที่เป็นแท่งเทียนนะครับ ก็ให้เรามาปรับตั้งค่าเป็นแท่งเทียน ไปที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่ากราฟ จากนั้นให้เรามาเลือกเป็นแท่งเทียน แล้วก็เวลานะครับ ให้เราปรับเวลาเป็น หนึ่ง นาทีตรงนี้นะครับ เพราะว่าในเทคนิคของเราเนี่ยเราจะเทรดกันที่ time frame หนึ่ง นาทีกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดคลิกเจ้าตัวปรับเวลาอัตโนมัติตรงนี้ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆซูมกราฟเข้าออกเนี่ยมันจะปรับเวลาอัตโนมัติให้เรานะครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ เพราะว่าในเทคนิคที่เราจะใช้กันนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ indicator ใดๆเลยนะครับ เราจะใช้กราฟเปล่ากับแท่งเทียนนี่แหละครับในการเทรดกัน คราวนี้เราจะเทรดกันยังไงเนี่ยมาเริ่มกันเลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรามาดูแรงของแท่งเทียนกันก่อนเลยนะครับว่ามีแรงไปในทิศทางไหน หรือที่เราเรียกกันว่าแนวโน้มของกราฟนั่นเอง ถ้าเป็นแนวโน้มที่กราฟจะเป็นขาขึ้นเนี่ยแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยก็มักจะมีมากกว่าแท่งสีแดง แต่ถ้าเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยแท่งสีแดงเนี่ยก็จะมากกว่าสีเขียว เท่านั้นเองครับ ลองดูตามภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะตรงเนี้ยแท่งเทียนเริ่มมีสีเขียวมากกว่าสีแดง เราก็จะพอคาดการณ์ได้แล้วครับว่ามีแรงจากฝั่งขาขึ้นเนี่ยมากกว่า แบบนี้เราก็จะมองการซื้อขึ้นไว้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะเริ่มปิดแท่งเป็นสีเขียวมากกว่านั่นเอง เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือการดูแลของแท่งเทียน เป็นการเล่นไปตามแนวโน้มของตลาดครับ จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยลงนั่นเอง อย่างกราฟนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแท่งเทียนก็เริ่มปิดเป็นสีแดงมากขึ้น ก็จะเป็นการบอกแนวโน้มของขาลงครับ เราก็จะรอซื้อลงตามนะครับ พอเราอ่านแรงแท่งเทียนออกแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วครับว่าเราจะซื้อทางไหน ซื้อขึ้นหรือว่าซื้อลง คราวนี้คำถามก็คือแล้วเราจะซื้อที่ตรงไหนครับ ก็ให้เรามาดูที่ข้อ สอง ต่อนะครับ นั่นก็คือสัญญาณของไส้เทียนนั่นเอง เราจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยจะมีการทิ้งไส้นะครับ ในจังหวะที่เราเห็นแรงแท่งเทียนเนี่ย สมมุตินะครับแรงขาขึ้นแท่งเทียนเขียวเยอะๆเนี่ยเราก็จะรอสัญญาณจากไส้เทียนนะครับ โดยให้ดูที่ไส้เทียนที่ทิ้งไส้จากด้านล่างนะครับ ตัวอย่างตามนี้นะครับดูครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยแรงแท่งเทียนเนี่ยเขียวมันจะมาเยอะกว่า แล้วแท่งนี้ทิ้งไส้ไว้แล้วครับ เป็นการทิ้งไส้จากด้านล่าง อันนี้แหละครับที่เราจะใช้เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อ เป็นการซื้อขึ้นนะครับ แท่งเทียนที่มันทิ้งไส้เนี่ยยิ่งยาวอ่ะยิ่งดีนะครับ โดยที่เราจะต้องให้มันทิ้งไส้เนี่ยสองแท่งติดกันนะครับจำข้อนี้ไว้นะครับ มันหมายความว่าพอแท่งแรกอ่ะมันทิ้งไส้ไว้แล้ว เราก็เตรียมเลยครับ แปลว่าออเดอร์เราเนี่ยใกล้จะมาแล้วครับ แล้วเราก็รอให้อีกแท่งหนึ่งเนี่ยมันทิ้งไส้เหมือนกัน แบบนี้มันก็เท่ากับว่าเราจะได้เข้าออเดอร์แล้วครับ โดยเราเนี่ยจะเข้าออเดอร์ในแท่งที่สามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครบเงื่อนไขเราก็จะซื้อขึ้นที่แท่งถัดไปนะครับ ทีนี้จำได้ไหมครับว่าเราจะมีเงื่อนไขสามข้อนะครับ เมื่อกี้มันครบสองข้อไปแล้ว ดูแรงแท่งเทียน ดูสัญญาณไส้เทียน ก็ถือว่าเทรดได้แล้วนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ สังเกตตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ตรงไส้เทียนนะครับว่าไส้เทียนของแท่งที่สองเนี่ยมันสั้นกว่าแท่งที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้ามันสั้นกว่านั่นก็แสดงว่าโอกาสที่มันจะส่งกราฟไปต่อนั้นมีสูงมากกว่านั่นเองครับ อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่สาม หรือก็คือการดูเทรนของไส้เทียนนะครับ เป็นไงครับ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันนะครับ จากในรูปเราจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยมากกว่าสีแดง ก็คือเทรนขาขึ้น เราก็จะรอกดออเดอร์ซื้อขึ้นตามเทรนนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งเขียวแท่งแรกเนี่ยมันทิ้งไส้ไว้ยาวเกินครึ่ง ต่อมาแท่งที่สองไส้เทียนมันก็สั้นกว่าแท่งแรก ก็ให้เรากดออเดอร์ในแท่งถัดไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจเนี่ยก็รอให้กราฟมันย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วค่อยกดออเดอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักออเดอร์หนึ่งนะครับ ออเดอร์นี้จะเห็นชัดเลยครับว่าเป็นเทรนขาลงชัดเจนมาก แล้วแท่งสีแดงแท่งแรกเนี่ยก็ทิ้งไส้ไว้แล้ว แล้วแท่งที่สองเนี่ยเห็นไหมครับมันสั้นกว่า ก็ให้เราเนี่ยรอกดออเดอร์ที่แท่งถัดไปได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับเพื่อนๆ ในเรื่องของสัญญาณไส้เทียน ถ้าเราจะซื้อขึ้น เราจะดูไส้เทียนจากด้านล่าง แต่ถ้าเราจะซื้อลงเราจะดูไส้เทียนจากด้านบน อันเนี้ยจำให้ดีๆนะครับ อย่าสับสน ให้ดูตรงนี้ก็ได้ครับ กราฟเนี้ยแรงของแท่งเทียนขาลง เราก็จะเน้นซื้อลงถูกไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ให้เราดูไส้เทียนจากด้านบน อันเนี้ยมีสัญญาณไส้เทียน แล้วก็เป็นเทรนของไส้เทียนด้วยอ่ะแล้วเราก็จะซื้อลงที่แท่งนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน จะเห็นว่าเป็นเทรนของไส้เทียนด้วย แต่ว่าอันเนี้ยนะครับเราจะเห็นว่าอันเนี้ยเราแพ้ไปในความเป็นจริงแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องจำข้อนี้ไว้ด้วย ไม่ว่าเทคนิคของเราจะดีสักแค่ไหน มันก็จะมีโอกาสแพ้อยู่นะครับ แต่เทคนิคที่ผมแนะนำให้ไปเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสชนะมากกว่าแพ้นั่นเองครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะนานหน่อยนะครับกว่าจะได้ออเดอร์ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับแต่ไม่ว่ายังไงนะครับมันก็คุ้มที่จะรอนะครับถ้ารอได้ก็สามารถเข้าออเดอร์ตามระบบได้ง่ายและมีโอกาสได้กำไรสูงครับก็คราวนี้พอเพื่อนๆฝึกฝนได้เยอะจนอ่านแรงของแท่งเทียนเนี่ยเก่งแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์การเทรดได้อีกเยอะเลยนะครับผมให้ดูคร่าวๆแบบนี้นะครับอันเนี้ยก็เป็นออเดอร์อ่านแรงแท่งเทียนเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าผมเทรดที่แนวรับตรงนี้แล้วใช้เทรนของแท่งเทียนเนี่ยในการเข้าออเดอร์เห็นไหมครับว่าไส้เทียนยาวที่แท่งแรกแล้วเนื้อเทียนกลับขึ้นมาปิดเหนือแนวที่ผมตีเอาไว้จากนั้นแท่งที่สองก็ปิดเหนือแนวอีกโดยทิ้งไส้สั้นกว่าแท่งแรกเราก็จะเข้าที่แท่งที่สามนะครับจะเห็นว่ากราฟก็กลับตัวขึ้นไปปิดเป็นแท่งสีเขียวใหญ่เลยในส่วนของออเดอร์ตรงนี้เราก็ต้องดูแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยให้เป็นด้วยนะครับถึงจะสามารถใช้สัญญาณการเทรดแบบนี้ได้เห็นไหมครับผมถึงได้บอกว่ามันค่อนข้างจะ advance หน่อย อันเนี้ยก็เหมือนกันนะครับ เป็นการซื้อที่แนวต้าน จะเห็นว่าใช้ลักษณะของเทรนไส้เทียนเนี่ยเหมือนกันเลยในการเข้าออเดอร์นะครับ ให้ดูกันแค่นี้คร่าวๆก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ advance แล้ว เดี๋ยวไว้เพื่อนๆเนี่ยฝึกกันให้คล่องก่อน แล้วค่อยนำไปใช้งานจริงกันนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วพอไปถึงเวลาเทรดจริงๆเนี่ยผมก็จะหยิบทุก ๆ เทคนิคมาใช้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มต้น สามารถเอาเทคนิคเนี้ยไปทดลองกันก่อนได้นะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่ามันมี สาม ขั้นตอนเนี่ยแหละ ได้ผลยังไง ก็อย่าลืมเอามาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเริ่มต้น แต่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมได้ทำรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้แล้ว หรือจะดูที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยก็ได้ครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆ มันจะได้ไปขึ้นที่หน้า YouTube ของเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ